สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคกลาง เดินวิ่งปั่นท้าใจงดเหล้าเข้าพรรษาพิชิตเขาพระยาเดินธงภายใต้แนวคิดซุปเปอร์แม่พ่อพอแล้วเหล้าเบียร์ ในทุกๆปีก่อนเข้าพรรษาประชาคมงดเหล้าภาคกลางจะจัดกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษาโดยมีวัตถุประสงค์ต้องการเชิญชวนให้คนดูแลสุขภาพของตัวเองและต้องการสื่อสารการรณรงค์เชิญชวนคนงดเหล้าเข้าพรรษาแบบ Zero Waste เพื่อรณรงค์ลดการสร้างขยะซึ่งในครั้งนี้เรามีผู้เข้าร่วมเป็นประชาคมงดเหล้าและน้องเยาวชน วาย เอส ดี เอ็น เครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคกลางจากเจ็ดจังหวัดด้วยกัน ทั้งลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี นนทบุรี ปทุมธานี อ่างทอง และพระนครศรีอยุธยา โดยพวกเราวางเส้นทางขึ้นเขาพระยาเดินธงเป็นระยะทางกว่า หก กิโลเมตร ในระหว่างทางเราแบ่งจุดพักเป็น ห้า จุดด้วยกัน ในแต่ละจุดพักเราจะมีกิจกรรมให้ได้เรียนรู้และผ่อนคลายกันอีกด้วย วันที่ เก้า กรกฎาคม ก่อนวันงานหนึ่งวัน ประชาคมงดเหล้าภาคกลางทั้ง เจ็ด จังหวัด ร่วมกันลงพื้นที่สำรวจเส้นทางของเขาพระยาเดินธงและเตรียมสถานที่เพื่อเตรียมความพร้อมและความปลอดภัย วันที่ สิบ กรกฎาคม วันงาน หกโมงเช้าพวกเราเริ่มมาเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินขึ้นเขา ซึ่งระยะทางทั้งหมดกว่า หก กิโลเมตร แบ่งเป็นจุดพักเพื่อทำกิจกรรมทั้งหมด ห้า จุด จุดที่หนึ่ง เรียนรู้เรื่องสัญลักษณ์และสัญญาณมือ โดยคุณสายันนวลขำ ประชาคมงดเหล้าจังหวัดปทุมธานี โดยให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้สัญญาณมือขณะขี่จักรยานเพื่อความปลอดภัย
การแซงรถที่จอดนะครับ อยู่ห่างๆร่วมวานะครับ อย่าไปอยู่ใกล้ๆ ถ้าเขาเปิดกระจกมาไอ้เปิดประตูมาหงายปึ้งเลยเรา
จุดที่สอง ดนตรีรีแลกซ์ หลังจากเดินขึ้นเขามาได้หนึ่งชั่วโมง เราก็มีจุดพักเติมเสบียง และฟังดนตรีแสนไพเราะจากน้องๆเยาวชน วาย เอส ดี เอ็น จังหวัดสิงห์บุรี
ลอยแรงลมโบก พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ
จุดที่สาม คัดแยกขยะและปลูกต้นไม้ เนื่องจากระยะทางที่ผ่านมานอกจากเดินขึ้นเขาแล้วเรายังทำการเก็บขยะตามรายทางเพื่อประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม โดยจุดนี้เราจะทำการคัดแยกขยะต่างๆ และโปรยเมล็ดพันธุ์เพื่อปลูกต้นไม้ส่งคืนธรรมชาติ และมีการให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ โดยคุณหมอสันติโฉมยง ผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เวลาทิ้งขวดอย่าพยายามทำให้มันแตก
จุดที่สี่ เรื่องเล่าที่เราอยากบอก เขียนสิ่งที่อยากบอกลงในแผ่นผ้า ในจุดนี้เราจะร่วมกันเขียนความในใจและสิ่งที่อยากระบาย อยากบอกความรู้สึก หลังที่ได้ขึ้นเขามาเป็นระยะทางกว่า หก กิโลเมตร จุดที่ห้าพิชิตยอดเขาชมวิวถ่ายรูปและเช็คอิน หลังจากเดินขึ้นเขามาอย่างเหน็ดเหนื่อยก็ถึงเวลาชมวิวทิวทัศน์ของยอดเขาพระยาเดินธงถ่ายรูปหมู่รูปวิวรูปเดี่ยวเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำ ก่อนจากกันไปเรามีบทเพลงเพราะๆจากน้องเนทน้องนัทน้องนิกน้องแอมและน้องหม่อนจากเยาวชน วาย เอส ดี เอ็น จังหวัดสิงห์บุรีให้ได้รับฟังกัน
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด
สุดท้ายนี้เราขอกราบขอบพระคุณพระครูภัทรธรรมคุณเจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคมที่ติดต่อประสานงานเอื้ออำนวยความสะดวกในการจัดงานในครั้งนี้ขึ้น ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่เขาพระยาเดินธงทุกท่านและทีมปฐมพยาบาลที่มาคอยอำนวยเส้นทางและความปลอดภัยให้กับพวกเราตลอดการเดินทาง ขอขอบคุณกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพและสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าที่ให้การสนับสนุนก่อให้เกิดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น ถ้าหากพวกเราได้ใช้เสียงรบกวนหรือกระทำผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยวันนี้พวกเราเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคกลางขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณทุกคนเลยครับ